กิ้วเชิญก่อนจ้า
กิ้วกิ้วใหม่
กิ้วกิ้วกิ้ว
กิ้วกิ้ว
กิ้วกิ้ว
ตอแหลมาก ตอแหลมากชอบ รถติดเวอร์วังมากกว่าจะหาร้านที่กบเจอคุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับ Bogus Suptar ในโบกัสรีวิว ค่ะโอ้ยคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านยำป้ากบสามแซ่บนะคะร้านยำที่มีกระแสมากที่สุดในโลกออนไลน์นะคะเธอไม่เคยตายนั่นเองค่ะนะคะวันนี้เนี่ยเธอกลับมาแล้วกลับมาอย่างสง่างามและตอนนี้นะคะขอต้อนรับนะคะป้ากบยำสามแซ่บค่ะวู้
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ มาแหกปากหน้าร้านเลยอ่ะ
บริจาคบริจาคมาตามบริการตัวบอกกันบริการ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 
เออนี่คือกระถาไร่มนต์กบคนเดิมกลับมาแล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะกลับมาแล้วค่ะแม่หลังจากที่หลงแสงสีเสียงหรือหลงอะไรไม่รู้งงมาก
หลงผู้ชายนั่นเองนะครับ
อ่าวันนี้นะคะที่บอสยีนบอสยีน
หลงผู้ชายอยู่นั่นเอง
บอสยีนมาตามตบนี่เราจะมาตามตบเหรอเดี๋ยวพูดสิตบกูสิตบกูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามตบตามตบแม่ตามตบ ตบกูสิ
อีกบตบหรือเปล่า
ตบกูสิ
ไม่ตบแม่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
กล้าตบกูเปล่า
หนูไม่ตบแม่หนู
วันนี้
กล้าตบกูไหม
หนูไม่ตบแม่หนูรักแม่ไง
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถามนะครับแม่โบกัสมา
อ ถามว่า ถามว่า
พริกพริกอันนี้ตักพริกขึ้นมานิดนึงประกบ
ในตักพริกนี่ตักพริกตักพริก
ตักพริกนิดนึง อันนี้ใช่สูตรพริกที่เขาบอกว่าเป็นสูตรพริกจากสามอ่าวหรือเปล่า
ขอการันตีนอนยันนืนยันกระแทงยันสาบานต่อหน้าไฟสาบานต่อหน้าท้องฟ้าบอกเลยไม่ใช่สูตรของใครสูตรของหนูเองค่ะร้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่า
ไม่ได้ขโมยสูตรเขามาใช่ไหม
ไม่ได้ขโมยค่ะ
นี่คือสูตรอีกบ
ก๊อปปี้หรือเปล่าเขาบอกว่าเป็นสูตรเดียวกันแม่
แม่ หนูไม่คิดจะก๊อปปี้ค่ะ
สูตรนี้ไม่ก๊อปปี้ใช่ไหมนี่คือสูตรกบ
ไม่ค่ะ
อ่าดูกวนกวนกวน โอ้
อันนี้สูตรนี้มีเคล็ดลับยังไงสามารถบอกได้ทุกอย่าง
ไม่กรอบมันกรอบมาได้ทุกอย่างแม่
เอาไม่เป็นความลับใช่ไหม อ่าวันนี้กบเปิดร้านแล้วนะคะหลังจากที่ห่างหายติดผู้ชายนะคะ
ค่ะ
ในผู้ชายกบเหรอไม่ห้ามถ่ายห้ามถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายกบไว้เปิดตัวใหม่
อ่าให้แนะนำว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับวันนี้ของจะหมดแล้ว
ใช่วันนี้มาแม่
นี่ฉันมาจะหมดแล้วเหรอกบ
เนี่ย
แล้วไข่ปลาหมึกฉันอยู่ไหม
ไข่หมึกจะมีแม่
ยายยินได้สั่งไข่ปลาหมึกไหม
สั่งหมดแล้วสั่งหมด
สั่งแล้ว
โอเค
แล้ว
เลิศมาก
ตอนนี้ เรือปูม้าปูม้าเรืออยู่แค่นี้นะคะ
นี่ไงคุณผู้ชมขากดมาเปิดร้านใหม่อยู่ตรงไหนไหนไหนบอกหน่อยสิ
อยู่ตรงอาสายใต้ใหม่เซ็นเตอร์นะคะอยู่ตรงปาก
ค่ะ
ร้านจะอยู่ตรงปากทางเข้าจุดคัดกรองที่รถมอเตอร์ไซค์ถ้ารถยนต์มาก็คือจะมาทางนี้อ้อมทางหน้าตลาดแล้วอ้อมไปจอดด้านหลัง
ค่ะ อ่า ค่ะ
คือถ้าผ่านมาทางเส้นหน้าตลาดก็จะเห็นมองเข้ามาทางซ้ายมือร้านหนูอยู่ร้านแรกล็อกที่หนึ่งเลยค่ะ ตรงปากทางเข้าจุดคัดกรองเลยค่ะ
มายังไงก็ได้เจอนั่นเองค่ะนะคะ
ใช่ค่ะหนูจะอยู่ที่นี่ทุกวัน อันนี้ไม่ใช่สาขา
ค่ะ
บอกเลยอันนี้ไม่ใช่สาขา ไม่ใช่แฟรนไชส์อันนี้เป็นร้านของกบเอง
อ่า
เป็นร้านของหนูเอง
ดีใจด้วย ไม่เป็นไรหรอกคนเราจะมีร้านเล็กร้านใหญ่แต่ขอให้ลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะใช่ไหมยายยี
เกือบตายไปแล้วแต่ว่าฟื้นขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่า
อีกบมันไปนอนในโรงมาแล้วไม่รู้หรอ
อื
เอ
ม
อ
นอนไม่ลงไม่ไม่ไม่พอนะแม่ก็คือเกือบจะวนเมนสามรอบแล้วกำลังจะเผาแล้วอะฟื้นขึ้นมาก่อน
ก็ไม่ใช่ วนไปแล้วแม่วนไปแล้ว
ใช่ไหม
เออ
วนไปแล้วรอบครึ่งเหลืออีกรอบครึ่งไงต้องวน
คนเราเนาะใช่ไหมยังไม่ตายอย่าเพิ่งนอนในโรงเนาะ
แต่มาได้นะคะ
ค่ะวันนี้
เปิดทุกวันนะ ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มนะคะยังไม่มีวันหยุดนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นักขัตนักขัตฤกษ์ขายทุกวันยังไม่มีวันหยุด
อ่าอ่าบอสยังไงคะ
Bogus Suptar ช่องนี้พูดเยอะที่บ่าหิวอ่ะแม่
ไอจะไปหาแดก
จะได้กินเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะแดกของมันเนี่ย
นี่วันนี้พาเพื่อนมาใช่ไหมพาเพื่อนมาสวัสดีค่ะน้องน้อังโจ
สวัสดีคร บน้องโจครับ
กับน้องปาล์มมีคนอยากกินก็มากินเลย
จะต้องมากินครับ
จะมากินหรือจะมาแกงถามก่อน
แกง
วันนี้เราจะมากินแกงเราจะมากินใช่กินแกงยำยำน้ำแกง
กินแกง อ่ะไม่เคยกินยำรสชาติกบใช่ไหม
ใช่ยังไม่เคยกินเคยเคยกินแบบ
อร่อยก็ต้องบอกอร่อย
ใช่อร่อยแบบก็ต้องบอกอร่อยไหมอร่อยก็
แล้วถ้าไม่อร่อยก็บอกว่า
ก็โยนทิ้งไป
อย่าใช่ไหม
แต่ถ้าสำหรับพัชรวินถ้าไม่อร่อยวันนี้ก็คือลงนกแน่นอน
ลงนกแน่นอน นกบองนกเป็นนกบองนกปิ้วปิ้วเดี๋ยวทำเสียงสิ
ดาว แม่ดาว
One, two, three, come on! Come on, come on.
ว่าไงครับ
อันนี้อุ้ยดูสินี่ผู้ช่วยกบดูทองสิดูทองขอดูทองหน่อยได้ไหมคะ
โชว์เลยค่ะโชว์เลยโชว์เลย
อ่าสิ
ขอดูขอดูข้อมือนิดนึงครับ
อ่า
โอ้ใหญ่มาก
มาแล้วมาเจอพี่เขาได้ใช่ไหมอันนี้พี่อะไรนะ
พี่น้ำค่ะ
พี่น้ำนะคะนี่ไง
พี่น้ำเราจะเจอพี่น้ำตลอดไหมครับ
ฮะ
พี่น้ำเราจะเจอพี่น้ำตลอดไหมครับ
ตลอดค่ะ
เราตบซับพี่น้ำได้ไหมครับ
นี่ไง
อุ้ย
<laughs> นี่ไงพี่น้ำกำลังนะนี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมค่ะ
กำลังกำลังช่วยแบบกระหมักเขม้น
ใช่ คุณผู้ชมค่ะนะคะก็เดี๋ยวเราไปกินยำกบกันดีกว่า
มาดู
กบก็ยืนยำนะคะหลายคนก็รอแฟนคลับกบก็รอนะคะ
อ่ะแม่ลองอีกทีว่าเผ็ดซอฟยัง
แม่ขออีกรอบหนึ่ง
อะไรนะ
ว่าเผ็ดซอฟยัง
ได้อ่ะเดี๋ยวชิมชิมอีกรอบนึงชิมอีกรอบนึงชิมอีกรอบนึง
ว่าเผ็ดซอฟยัง
ชิมใหม่ ยังไงกว่า
อร่อย
โอเค
พอยังแม่เผ็ดเท่านี้เนาะ
ช้อนเราทิ้งช้อนเราทิ้ง
เผ็ดเท่านี้นะแม่เนาะ
เพลงดูดูหลักฐานได้
นี่ไงทิ้งไง
แม่เผ็ดเท่านี้นะ
ชิมแล้วทิ้งที่ทอนชิมแต่ร้านนี้ดูดีดูดีนะนี่เห็นไหม ร้านนี้ดูดีเลยแหละ
แพง
อันนี้กำลังทำยำอะไรอยู่กบ
หอยแครงแม่
เห็นไหมหอยโคงหอยแครงไข่มงไข่หมึก เฮ้ยได้สั่งยำยำไข่หมึกกับใส่แหนมไปด้วยนะ
ได้แม่
เพิ่มแหนมไปคิดตังไป อ่ะคุณผู้ชมขานี่ดูสิ
เรามากับคนรวยระดับ
เอ
Bogus Suptar
อตายแล้ว อ่ะเห็นไหม ยังการันตีเรื่องรสชาติไหมกบ
ที่แน่นอนแม่
ยังเป็นแกงส้มเหมือนเดิม
ยังเป็นแกงส้มเหมือนเดิมแม่
แต่ใช้มะนาวสดแล้ว
มะนาวสดชิมได้เลยว่าเป็นมะนาวสด
ใช้มะนาวสดแล้ว
ดูได้เลยว่ามันจะเป็นกาก
อะไรนะ
แกงส้มหรือแกงกะหรี่ครับป้ากบ
แกงส้มค่ะแม่ เอาแต่ข้าวโพดกับมะม่วงรัดต่อไป
อ่า นี่ไงเห็นไหมนี่คือน้ำมะนาวสดนะจ๊ะ ทุกอย่างมันก็ต้องมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะ
หอยนางรมต่อไปหอยนางรม
ใช่เห็นไหม กบก็ยังแซ่บอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ
ใช่แม่
หลังจากที่ห่างหายไปเนาะ อ่ะคุณผู้ชมขาก็ไปให้กำลังใจนางกันได้
แวะมากันได้นะคะทุกคน
ใครอยู่แถวสายใต้ใหม่นะคะแถวปิ่นเกล้าก็มาชิมมาเยี่ยมเยียนนางได้นะคะ กบคนเดิมกลับมาแล้วนั่นเองค่ะ
กลับมาแล้วเนื่องจากที่ว่าหลงแสงสีเสียงไปนาน
ใช่ กบคนเดิมกลับมารอบนี้จะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินค่ะ
ใช่ค่ะแม่
ใช่ไหม
ตั้งหน้าตั้งตาจะสร้างครอบครัวแม่
ใช่ พวกเรา อ่านี่นี่ เอฟ ซี พูดถึง เอฟ ซี นกเมาส์หน่อยได้ไหมเขาเขาเขาเป็น
ได้
เอฟ ซี หล่อน
ได้ก็สำหรับชาวน้องเมานะคะหนูก็สำหรับกำลังใจหรือคำติชมอะไรก็แล้วแต่ที่ ส่งมาให้เราที่เราจะดีหรือไม่ดีหนูยอมหนูน้อมรับทุกคำ ทุกคอมเมนต์ถ้าสิ่งไหนหนูปรับปรุงได้หนูจะปรับปรุงให้กับทุกคนสิ่งไหนหนูแก้ไขได้หนูจะแก้ไขและกลับมาเริ่มต้นใหม่ และทำให้ดีที่สุดค่ะ
เย้ แค่นี้ค่ะ อ่า ไปค่ะ เป็นยังไงคะ หลังจากที่เราไม่ได้กินรสชาติขมมานาน
อร่อยแม่
กินได้ กินได้เลยใช่ไหมอ่า
รสชาติ
แล้วก็ผองเพื่อโอเคไหมคะ
อร่อยครับ
กินได้ใช่ไหม
โอเค
บอกแล้ว
โอเค number one แซ่บปักเปิด
ปักเปิดเลยเนาะ
ปักเปิดเลย
แลมเบอร์ปักเปิดเลย
กินได้
อ่า อะไรนะ
เอามาคนละร้านเหรอ
เราคนละร้าน เออ
ใช้ได้ทุกร้านคำนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นี่น่า
เออ ใช่ไหม ใช่ เออ เก๋
โอเคนะคะโอเคนะคะหนูฝากร้านด้วยนะคะกับร้านร้านยำป้ากบสามแซ่บตลาดสายใต้ใหม่เซ็นเตอร์นะคะอันนี้ไม่ใช่บอกก่อนเลยนะคะย้ำอีกทีนะคะว่าไม่ใช่สาขาไม่ใช่แฟรนไชส์อันนี้เป็นร้านของหนูที่ลงทุนเองนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาหรืออยู่ใกล้สายใต้ใหม่อยู่แถวๆนี้แวะมาลองชิมกันก่อนได้นะคะ หาไม่ยากทางเข้าคือจุดคัดกรองที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมาทางหน้าตลาดเซ็นเตอร์ก็คือมองทางซ้ายมือจะเห็นเลยหนูอยู่ล็อกแรกร้านร้านยำป้ากบสามแซ่บตลาดสายใต้ใหม่เซ็นเตอร์นะเปิดทุกวันเวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงห้าทุ่มนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะมาลองมาแซ่บกันก่อน